สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทั่วสารทิศทั้งผู้ที่เข้ามาเบิ่งและยังบ่ทันได้เข้ามาเบิ่ง สวัสดีล่วงหน้าเด้อค่ะ EP นี้เป็น EP แรกเนาะค่ะเนาะ ประเดิมด้วยเมนูบักมี่ ผลไม้บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ หอมหวาน อร่อย มื้อนี้กะไปกินกันเลยค่ะ สาม สอง ไป
ชิว ตื่นเต้นบ่ บ่ บักมี่พี่น้อง โต๊ะบ่มี ตามมี มาเด้อ กินบักมี่ อุ้ย กินเบิดบ่จ้ะ มีแซ่บ บักมี่ฝายบ่ เขาเอิ้น คือจั่งไอ้หมากอีหยังนอทางภาคใต้น่ะนะ ชื่ออีหยังนอ หวานหอม หวานจริงๆ หมากอิหยังนอ คิดบ่ออก อยู่ภาคใต้ เคยกินเทื่อหนึ่ง แจ้งโพด อร่อย กินง่าย อยากเอิ้นหมู่มากินเด้ อยากชวนเพื่อนมากินบ้าง มันเยอะ จักสิเว้าหยัง คิดบ่ออก <laughs> พี่น้อง พี่น้องแมว แซ่บ มันใหญ่หลาย กินเจ็ดอันกับอิ่มแหละ พี่น้อง มันอุดมสมบูรณ์แต่ช่วงนี้กินแต่บักมี่ <laughs> ซ้อนๆ ครับ แซ่บ กินบ่เบิดก็ให้ไก่ พุ้นน่ะ อู้ โอ้ย แสงก็ได้ บ่ไหวแล้ว อิ่ม อะแลบ อะแลบ ฮ้อน <laughs> อุ้ย มันมองบ่เห็น แนมบ่เห็น แสงมันจ้าโพด พ่อเอ้ย แม่เอ้ย เออ อู้ ว้าว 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 มันกินไม่หมดหรอกพี่น้อง เบลอเบล่า ลูกบักใหญ่หนึ่ง หวาน หอม คาคอ <laughs> บักมี่ฝ้าย เอามาแต่นาพี่อ้าย มีบักหลาย กินแบบสบายๆ กลืนง่ายๆ กินแล้วระวังตาย เพราะว่ามันสามารถคาคอผู้เฒ่าได้ เด็กน้อยนำ แต่ว่าแซ่บ หวาน หอม อีหลี มันลิเลียลึด ลิเลียลึด เข้าใจบ่ ลิเลียลึดพี่น้อง ฮู้จักคำว่าลิเลียลึดบ่เนาะ จำได้บ่คำว่าลิเลียลึด ความรู้สึกแบบจั่งซี้เขาเอิ้นว่าลิเลียลึด หายวับ หายวับ กลืนลิเลียลึด กลืนลิเลียลึด กลืนหาย กลืนหาย เขาเอิ้นว่าลิเลียลึด ขอโทษค่ะ ติดฟัน ติดเหล็ก ติดอะไรไปหมดเลย เอา กินเพื่อผู้อยู่กรุงเทพฯ <laughs> มีแต่พูใหญ่ๆ บ่ไหว อิ่ม กินข้าวมาก่อนแล้ว บ่น่ากินข้าวก่อนเลยตอนซ้อน เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ไผสิกินซอยข้อย ลางคนเขาจะก็บ่ค่อยมักดอก เพราะว่ามันคาคอ บักมี่อันนี้นะ แต่ข้อยมักอยู่ แต่ข้อยกินได้บ่หลาย หอม หวาน สามสองไป สามสองไป ลิเลียลึด คาคอแล้ว <laughs> เนื้อยังติดอยู่ทางนี้ แต่ว่าส่วนอีกส่วนหนึ่งลงคอแล้ว ลิเลียลึด <laughs> มันลึดบ่ลงแล้วมันคาคอ อิ่ม แซ่บ ให้ไก่กินลองเบิ่ง แจกไก่เบิ่งกันสักตอน กุ๊กกุ๊กกุ๊กปิ้ว คลิปข่อย คลิปข่อย เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย กินไปกะจักสิเว้าอิหยัง คิดบ่ออก ครับ อยากไปให้หมู่อยู่ แต่ว่าหากกินแล้วมันสิเป็นเงียน เอาให้ไก่ดีกว่า เก็บไปกินอีก แกะใส่จานเก็บไปกินอีก แซ่บ แม้กระทั่งอันนี้มันยังแซ่บอะ แม้กระทั่งอันนี้มันนี่เขาเอิ้นอิหยังก็บ่รู้ ปอกก็ง่าย ยางก็บ่หลาย แมลงวัน บ่มีหยังหลาย แค่นี้ล่ะ อู้ พูใหญ่ๆ เสกหายภายในพริบตา ฮึบ อีเลียลึด อีเลียลึด บ่ต้องยำยาก บักหมี่พันธุ์อันนี้บ่ต้องยำยาก มันคือคล้ายๆ กันกับไอ้อิหยังนอ อีกชื่อหนึ่งอยู่ของภาคใต้ ลูกอิหยังนอ ลูกหน่วยน้อยๆ คือกันนี่ล่ะ อะไรวะ ชื่อหยังวะ จำบ่ได้ จำชื่อบ่ได้ เป็นบักหมี่นี่แหละ แต่เขา ภาคใต้เขาเอิ้นลูกอิหยังนอ หอมๆ คือกัน หวานๆ คือกัน บ่ต้องยำยาก หาย แซ่บ กินง่าย หอม หวาน มันเยอะ มีแต่พูใหญ่ๆ ว้าย เฮ้ย